ย่างสองให้เขา
หนูพุกหนูนาวนี่นะครับ4ตัวครับผม
ย่างสี่เลยบ่ได้
ใช่แล้วครับหนูนี่คนนี้ นี่ครับใกล้สุกแล้วครับใกล้ได้กินแล้วครับ กินแล้วก็สิไป สั้นตอกบ่
ขั้นต่อครับผม
สวัสดีครับ บ่าวต้นคนอิสระครับผม มาพอกันอีกแล้วครับวันนี้ บ่าวเอ็ดดี้เอาหนูมาให้ครับผม เป็นหนูพุกหนูนานะครับ เอามาให้4ตัว เดี๋ยวว่าเสียวลงไปย่างครับผม ย่างหนูกินมันนี่ ก็ลงไปย่างให้ยั่วให้น้าเขาก็แล้วครับผม นี่ผมก็ได้มักไว้แล้วใส่เกลือใส่พริกไทยครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม นี่ครับผมบรรยากาศวันนี้ นี่ครับบ่าวเอ็ดดี้ครับผมนั่งอยู่เนี่ย วันนี้บ่าวเอ็ดดี้เอาหนูมาให้4ตัวครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
กินยังอยู่ครับเนี่ย
โอ้ไม่แต่งเอาท่านตะวัน
<laughs> วันนี้เพื่อนที่มาสั่นตอกน้ำด้วยครับผม
มาลองสั้นตัวเบื้อง
ก็เลยพาเพื่อนมากางเต้นกางหยังเลยครับนี่ เต้นเพื่อนโอ้ใหญ่เลย นี่ครับกำลังสีย่างหนูครับ
เพิ่นว่ากินก้อนไปสั้นมันจังหมัน
เพื่อนว่ากินก่อนไม่สั้นจังหมานครับผมแม่นแล้วครับ เราต้องมีแรงมีหยังก่อนครับ เดี๋ยวสิเมื่อยครับผมแต่หิวเขานี่มันเฮ็ดหยังยากด้วยเด้แม่นบ่
จังสั้นแล้วครับตัวเดียว
นี่ครับหนู
โอ้ย มันได้ย่างสองให้เขา
หนูพุกหนูนาวนี่นะครับ4ตัวครับผม
ย่างสี่เลยบ่ได้หรอกย่างสอง
ย่างได้เท่าสองวะตัวสองกับอิ่มเขาเดี๋ยวย่างดึกอีก เดี๋ยวไปล่าเดี๋ยวได้มาอีก นี่ครับผม กันใหม่ของยานี่
เกือบบ่ทัน
การที่ตั้งกล้องเดียว
เกือบไปกินน้องใหม่แล้วนี่ ขี้เท่าเนี่ยให้แบบเศร้าไปให้ไม่ได้ขี้ตุ่ม
<laughs> โอ้ก็เอาน้ำดับไว้เนาะตะกี้
ที่นั่งกินก็เบื่อเลย
กินที่แรกกินก็ไอ้มา
โอ้มันเป็นหมูเลย
เอาก็มานั่งกินผู้เดียว หนูมันบ่
มันอยู่ดิ
มันใหม่ไว้เนาะ ต้องไฟแห้งผมหรือมา โอ้ลมเริ่มมาแล้ววะ เริ่มเย็นหนาวๆแล้ว <laughs>
เคี่ยวพริกอยู่นี่ เคี่ยวพริกดูยันหนูใหม่
คือน้ำส้มกับเม็ดทานตะวันครับ อ๋อมันก็แซ่บได้แหละ
แม่นหมด
ไฟแห้งกับพี่น้อง <laughs> หนูมันเกิน จิ้มใหม่นะครับ บาวดีโอ้ย เพิ่นย่างซับหน้าซับหลังเพิ่นบ่ได้เบิ่งหนู
หันกลับมาหนูใหม่นะครับบัดนี้
หันกลับมาหนูไหม <laughs> ใช่แล้วครับหนูนี่คนนี้ นี่ครับใกล้สุกแล้วครับใกล้ได้กินแล้วครับ กินแล้วก็สิไป สั้นตอกบ่
สั้นต่อครับผม
กินแล้วก็สิไปสั้นตอกต่อครับ
อาเทียหมันระยะเต็มต้องเต็ม
นี่ หาได้หนูจักแต้มสองแต้มครับผมวันนี้ มา บ่าวอดีนี่ ต้องเอิ้นว่าพันอดีนี่พันอดีครับ
บ่แม่นพันเฮียนว่านสั้นนะครับ
ห้างเที่ยกับพันเฮียนพันซัน <laughs> บรรยากาศครับผมวันนี้อากาศดีนะครับนี่ ทั้งลมทั้งเย็น เอาหินนี่วะยิง
ไม่นี่ครับ
อันนี้อย่างโอ้ ตอก ตอกครับพี่น้องตอกอยู่นี่เปิดเบื้องในบ่เนี่ย
ได้ครับ
ซื้อมาหรือเฮ็ดเอานี่
ตอกคอ
เขาเจ้าว่าอย่างเฮ็ดวะ นี่พี่น้องสันนี่สันตรงนี้ครับนี่
นี่แหละสั้นทั้งที่แหละสั้นไหนเด้อ สิเป็นผู้ยิ่งดอก
<laughs> ต้องแบบสูงๆแล้วก็ค่อยๆไล่ลงนะครับ นี่ ผมก็เฮ็ดดอกไปงั้นแหละครับผมบ่เคยสั่นหรอก เจ็บฟันคุดหลายมือเลยพี่น้อง หน้าบวมเมิด มื้อนี้สิกินย่างหนูแซ่บบ่ ครับผมเบิ่งหนูครับผม <laughs> โอ้ยมีการใหม่นิดนึงนะครับนี่แต่ก็แซ่บคือเก่าแหละครับผม บ่าวเดียกำลังเฮ็ด
เฮ็ดแก้วไปจ้ำครับผม
แก้วครับผม บ่าวเดียกำลังเฮ็ดแก้วนะครับผม นี่ เป็นแก้วพริกน้ำปลา ต้นหอมเขาเนี่ยครับ หายัง สุรสลงไปครับผม
ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ทางบ้านเขาฟ้ามา
ปลา ตามด้วยพริกผงครับ
หอมห่วยๆ กันว่า อย่างดีตัวนี้
บี
ดีก็ใส่ครับมีอย่างเขาใส่เห็นเบิด
ไม่ต้องใส่หลายมันจะขม ในการว่าเสียมเมืองน้ำ นี่ ผ่านวะ
แซ่บอยู่ครับ
ผ่านครับผมมาครับสิกินข้าวครับบัดนี้ กินข้าวแล้วก็จะไปสั้นต่อครับผม กินข้าวแล้วครับบัดนี้
กินข้าวน้ำกันครับผม
นี่ครับผม
กับย่างหนูจำแก้วครับ
อย่างหนูจำแก้วด้วยเซฟแอดดี้ครับผม มาได้ครับผมกินข้าวครับ กับย่างหนู โอ้ยสีขาก่อนเลยนี่ แต่ว่าเป็นฟันขุดโอ้ เจ็บครับ
อันนั้นสี่ขาก่อนนี่สี่ขารุ่นครับผม ขาหลังครับน่องใหญ่ๆ
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งตอนกินนะครับพี่น้องครับ
บาดีกินแซ่บอยู่แล้ว ลาบาต้นนี่ที่ เก็บแขว กับแซ่บก็เก่าครับ นี่ครับพี่น้อง หนูยังกว่านี้หนูเท้า หนูพุกกำลังเท้าๆครับผม
เท้าน้อยครับผมมันนี่เท้าน้อย
หนังอาจจะใหม่ยังแน่จังหน่อยครับ ก็บ่เป็นหยังครับผม นี่ปลาร้าสับครับผมแซ่บครับ อิ่มแล้วครับอันนี้ สิไปสั่นตอกได้ครับอันนี้
ลมคือวีวีเว้นแต่ เขาเนาะ
มาปลาดีสิสั่นตอกครับ คิดว่าหมานแท้ครับวันนี้ ครับเดี๋ยวก็จะไปสั่นตอกกันเลยครับผม ครับผมพี่น้อง บ่าวดีก็ไปสั่นตอกอยู่นะครับทางคุณครับ ผมก็จะถ่าเราอยู่นี่แล้วครับผม เดี๋ยวได้หนูหรือบ่ได้จังใดเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งที่นึงนะครับ
ติงเนาะ เห็นแต่หญ้าติงลากลากแล้วติงได้ติงยังเลย
บ่ได้ใจ
บ่เขาเลย
<laughs> บ่าวดีไปสั่นตอกบ่ได้นะครับผม แล้วเขาเต้นเราหนาว <laughs> ผมก็สิ เขาเต้นเหมือนกันแล้วครับ หนาว โอ้ ปวดฟันคุดผมครับแห้งเดือกแห้งปวด ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ